พี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะครับเจ็ดที่นั่งไว้สักคันนะครับคันนี้เลยนะครับ Honda BR-V หนึ่งจุดห้า SV นะครับปี สองพันสิบเก้า ครับสีขาวคันนี้นะครับใช้งานน้อยมากๆเลยไมล์แท้นะครับ หกหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับผ่อนเนี่ยผ่อนเบาๆเลยนะครับแค่เดือนละ แปดพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นราคาเสนอขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับจะได้รถที่ภายในกว้างๆเลยนะครับขนของขนคนได้เยอะนะครับไปเป็นแบบหมู่คณะคันนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับดูฟังก์ชันภายในภายนอกเป็นอย่างไรนะครับติดตามดูคลิปต่อให้จบได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง Top SUV คัดเกรด A นะครับช่องนี้นะครับจะคัดรถ SUV นะครับที่คุ้มๆนะครับหลายๆคนตามหานะครับไม่ใช้งานน้อยๆนะครับผมจะคัดมาไว้ช่องนี้นะครับอ่าวันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Honda BR-V หนึ่งจุดห้า SV นะครับปี สองพันสิบเก้า ครับคันนี้นะครับคุ้มยังไงนะครับ คุ้มคือไมล์เขาเนี่ยใช้งานน้อยมากๆเลยนะครับแค่ หกหมื่น โลเท่านั้นเอง นะครับและได้โครงสร้างเกรด A ไปเลยนะครับเพชรยนต์คัดรถ มีแต่เกรด A ทั้งนั้นนะครับเข้ามาขายนะครับหลายๆคน พี่ๆไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคันนี้ครับ SUV เจ็ดที่นั่งนะครับ คัดมาให้พี่ๆดูเรียบร้อยแล้วนะครับ นะมีอะไรกันบ้างนะครับฟังก์ชันภายนอกภายในนะครับเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับแบบละเอียดเลยนะครับ นะ ด้านหน้าเขาเนี่ยสวยงามมากๆนะครับเหลี่ยมสันตัวรถเนี่ยไม่มีรอยขูดขีดใดๆเลยนะครับสีขาวนะครับสวยจริงๆนะครับหลายๆคนชอบนะครับสีขาว นี่ครับไฟหน้านะครับมาเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมหลอดฮาโลเจนตรงนี้ นะครับตัวรอบโคมไฟเนี่ย สวยงามจริงๆนะครับ นะไม่มีรอยแตกลายงาใดๆเลยนะครับ นะไม่มีรอยฝ้ารอยใดๆเลยนะครับสวยงามนะครับปรับสภาพพร้อมขายมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับกระจังหน้าเนี่ยตกแต่งมาเป็นโครเมียมนะครับพร้อมโลโก้ Honda เดิมๆแบบนี้ นะครับ นะ โคมไฟใสจริงๆนะครับ นะครับสวยงามนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆดูเสีย นี่ ไม่มีรอยยุบรอยบุบใดๆเลยนะครับคันนี้นะครับ นะมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะเรามาดูที่ นี่ครับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ แปดพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับได้คันนี้ไปใช้งานกันเลยนะครับ อ่ะกระจกเดิมแท้ Honda นะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ นะ ด้านบนเนี่ยมี roll bar ด้านบนมาให้ด้วยนะครับ นะ สวยงามจริงนะครับ นะ ล้อครับล้อได้มาเป็นล้ออลลอยนะครับ อ่าขอบสิบหก นะครับรุ่นนี้จะได้มาเป็นล้ออลลอยขอบสิบหกนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะ นะครับ ตัวด้านข้างรถนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆเนี่ย รอยต่อสวยงามนะครับ นะกระจกข้างได้มาพับเก็บแบบไฟฟ้านะครับพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัวตรงนี้ นะครับ สวยงามนะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับครบครันนะครับกระจกเดิมแท้ Honda ทุกบานเลย นี่ครับ นะฮะ นี่ครับกระจกเดิมแท้ Honda ทุกบานมี ใส่คิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะคันนี้รุ่น เอส วี นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ต้องการนะครับ ผ่อนแค่เดือนละ แปดพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับได้เอ่อ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งไปใช้งานกันเลยนะ ใครที่อยากพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับนะแล้วก็สมรรถภาพรถเนี่ย ขับได้ดีนะครับขับนิ่มๆนะครับใครพา ลูกๆหลานๆเด็กเล็กๆไปเที่ยวนะครับคันนี้ตอบโจทย์เลย นะครับ นะสวยงามนะครับเหลี่ยมสันด้านข้างตัวรถนะครับ ดูครับ นะครับ สวยงามจริงๆนะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบใดๆนะครับนะปรับสภาพมาพร้อมขายเรียบร้อยแล้วสวยจริงๆ นะครับ นะ คันนี้กุญแจเป็นระบบ smart keyless นะครับมีมาให้แล้วนะครับ ตัวที่เปิดประตูนะครับเป็นโครเมียมนะตกแต่งมาด้วยโครเมียมเลยนะครับ นะ ดูครับ รอบคันสวยจริงๆนะครับ นะโคมไฟท้ายเขาเนี่ยได้มาเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับ นะลากยาวมาถึงฝั่งนี้เลยนะครับจากซ้ายไปขวาเลยนะครับด้านหลัง นะครับ โลโก้เดิมครับ Honda นะครับโลโก้ BR-V ยังอยู่ครบนะครับโลโก้ iVTEC ยังอยู่ครบนะครับ ตรงนี้ครับตรงที่เปิดตกแต่งมาด้วยโครเมียมนะครับ สวยงามนะครับไฟทับทิมอยู่ครบครบซ้ายขวานะครับแล้วก็ได้ไฟเบรก ตรงนี้มาด้วยนะครับสวยงามนะครับคันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับความปลอดภัยเนี่ยหายห่วงแน่นอนนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับมาเดี๋ยวผมให้มาดูตัวโครงสร้างตัวรถกันบ้างนะครับเริ่มจากประตูฝั่งคนขับเลยนะครับ เป็นยังไงนะ หลายๆคนนะครับซื้อรถมือสองเนี่ยต้องอดูโครงสร้างเลยนะครับมาเป็นอันดับหนึ่งนะ นี่ครับ สปอตไม่นักชัดๆคมๆลากยาวมาแบบนี้เลย นะครับ นะสวยงามนะครับนี่ ลากยาวมาเลยนะครับ นะ ผมเนี่ยรีวิวและแบบละเอียดอยู่แล้วนะครับนะ นี่ครับ ตัวน็อตนะครับ น็อตเดิมๆนะครับไม่มีขันไขขยับใดๆนะครับน็อตเดิมๆนะครับนี่สติกเกอร์บอกลมยางนะครับต่างๆอยู่ครบเลยนะครับตรงน็อตต่างๆนะตามซอกตามมุมนะครับนี่ นะครับเดิมๆนะครับน็อตเสา A เดิมๆนะ สวยงามนะครับ นี่ครับประตูด้านหลังนะครับ นี่ นะครับ สวยงามนะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบใดๆนะครับสปอตเมดาร์ชัดๆแบบนี้ นะครับ ไม่มีชนข้างแถข้างมาแน่นอนนะครับรถจากเพชรยนต์เราการันตีให้เลยนะครับ นะหากตรวจพบว่าชนหนักมาพลิกคว่ำมาจมน้ำมาเรายินดีคืนเงินให้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้สบายใจหายห่วงได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมแงะนิดนึงนะฮะ ยากนิดนึงฮะ นี่ผมแงะมาให้ดูนะครับนี่ครับ นะครับ รอยคีบโรบอทโรงงานยังอยู่เลยนะครับคีบตัวรถไปจุ่มสีนะครับ นะสวยๆแบบนี้นะครับ การันตี เดิมๆแน่นอนนะครับคันนี้นะครับไม่ใช้งานเขาเนี่ยแค่ หกหมื่น โลเท่านั้น นะครับ นะไม่ใช้งานแค่ หกหมื่น โลเท่านั้นครับพี่ๆนะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะครับคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับนี่ มีกล้องหลังมาให้ด้วยกล้องถอยมีมาให้นะครับ คุ้มค่าจริงนะครับเรื่องความปลอดภัยต่างๆสมรรถภาพในการขับขี่เนี่ยนิ่มๆเลยนะครับของ Honda นะ BR-V นะครับ ราคานี้เนี่ยได้ไปในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะ คุ้มค่านะครับ ราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกมากๆนะครับไม่ได้ถูกที่สุดนะครับเป็นราคากลางๆนะครับแต่ผมขายขายความสบายใจลูกค้าครับเวลาลูกค้าซื้อรถไปเนี่ย ของเราเป็นบริษัทนะครับของเพชรยนต์เราเป็นบริษัทนะครับนะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับเรามีที่ดินออยู่เป็นหลักแหล่งนะครับ นะและบริการการขายต่างๆเนี่ย เราขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ นะนี่ครับ สปอร์ตแมนาต่างๆนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับสภาพเดิมๆนะครับมา ดูฝาท้ายกันบ้างนี่นี่ น็อตนะครับนี่ น็อตอยู่เดิมๆนะครับไม่มีขันไขขยับใดๆนะครับไฟท้ายไฟท้ายเดิมเป็นสแตนเล่นะครับ นะอยู่ครบเลยด้านบนเป็นยังไงนี่ฮะ นี่ครับให้ดู ตัวน็อตต่างๆนะครับไม่มีชนท้ายมาแน่นอนนะไม่มีบิดบิดเบี้ยวแน่นอนรูปลักษณ์นะครับ นี่ ซีลซิลิโคน เดิมๆนะครับเล็บจิกเข้านะครับ นี่ฟังเสียงดูนะครับ นี่ฮะ ตัวโช้คต่างๆนะครับทำงานปกตินะครับทุ่นแรงได้เยอะเลยนะคันนี้และดูภายในเขาดิครับ โอ้โหนั่งเจ็ดที่นั่งกว้างๆเลยนะครับด้านหลังเนี่ยใส่ของได้เยอะนะครับคันนี้นะ พรมสักหลาดต่างๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลย นะครับ นะสวยงามนะครับเบาะเนี่ยพับได้เลยนะด้านหลัง นะถ้าพี่ๆท่านใดจะเก็บของนะครับเบาะด้านหลังพับได้เลย นะครับ นะโอ้โหสวยงามนะครับสวยงามจริงๆคันนี้นะครับ นะผ่อนเริ่มต้นแค่ แปดพันหนึ่ง เท่านั้นเองนะครับได้ไปใช้งานเลยสำหรับพี่ๆท่านใดนะที่ต้องการคันนี้ไปใช้งานนะครับสามารถจองมาก่อนได้นะเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวไม่ทันนะครับเดี๋ยวคนอื่นเอ่อปาดหน้าไป นะครับ นะ มา ผมให้มาดู โครงสร้างด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับนี่ กระจกเดิมแท้ Honda นะครับติดฟิล์มมาให้ทุกบานเรียบร้อยแล้วนะครับ นะนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับแสงเข้าบางคนอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับนี่ มาผมพยายามซูมให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับนี่ นะ รูปตัว ยู ต่างๆนะครับไม่มีผิดรูปใดๆนะครับ นะ อยู่เดิมๆแบบนี้นะครับสปอตไม่นักชัดๆนะครับ การันตีได้เลยนะครับ นะ มีเล่มโอนได้ทุกคันนะครับ จากเพชรยนต์นี่ฮะ น็อตต่างๆนะครับไม่มีขันไขขยับใดๆเลยนะครับ นะ นี่ครับภายในให้ดูกันแบบชัดๆก่อนเดี๋ยวผมจะไปพูดภายในทีหลังนะครับ นะ ตอนนี้ให้ดูโครงสร้างกันก่อนนะครับว่าเดิมแท้จริงๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ รถคันละหลายแสนนะครับนะดูให้ดีๆนะครับซื้อกับ ที่ที่มั่นใจได้นะครับนี่ แกะยากนิดนึงนะฮะแต่ผมจะแกะมาให้พี่ๆดูนะครับนี่ นะครับ ชัดๆไล่มาแบบนี้เลยครับนี่เห็นไหมฮะ นะครับผ่อนแค่เดือนละ แปดพันหนึ่ง ครับ นะครับ ได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ จริงๆเนี่ย รู้สึกว่าราคาเขาเนี่ยโอเคเลยนะครับนะสำหรับท่านใดที่จะตัดสินใจซื้อรถครอบครัวสักคันเพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยรถครอบครัว ราคาแรงนะครับนะ รถครอบครัวไซส์นี้นะครับราคาแรงนะครับก็บางคันก็เกือบล้านบางคันก็ล้านเลย นะครับได้แต่ว่าได้คันนี้ในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ นะคุ้มค่าจริงๆนะอ่ะเดี๋ยวผมมาพูดต่อนะครับนี่ น็อตเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับไม่มีชนแถข้างมาแน่นอนนะครับ ไล่มาให้ดูแบบช้าๆเลยนี่ นะครับ น็อตต่างๆไม่มีเปลี่ยนมาใดๆนะครับนี่ครับแผ่นเพลทยังอยู่ชัดๆแบบนี้เลยเลขตัวถังเลขตัวรถนะครับนะอยู่เดิมๆแบบนี้นะครับ นะ ไม่มีดัดแปลงมาไม่มีกลับไม้กลอไม้แน่นอนนะครับเช็คได้นะครับมีเล่มจัดโอนได้นะครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายใดๆนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ นะ โอ้โห คันนี้ไปได้เยอะนะครับ เจ็ดที่นั่งนะครับคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะสำหรับใครที่กำลังจะหารถสักคันไว้ใช้งานภายในครอบครัวนะครับคันนี้บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับทักมาปรึกษาได้ครับทักมาปรึกษาผมได้เลยนะครับสำหรับใครที่จะออกรถนะครับ คันนี้นะครับยินดีปรึกษาได้เลยนะครับหรือว่าคันอื่นๆภายในช่องก็ได้นะครับทักมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับว่าคันนี้ติดจองไหมนะครับคันนี้มีคนเอาไปหรือยังนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ มาไปต่อกันที่ภายในนะครับ คันนี้รุ่น เอส วี นะครับได้มาเป็น สตาร์ทแบบปุ่ม Push Start เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ในรุ่น V จะเป็นกุญแจนะครับยังเป็นกุญแจอยู่นะครับนะคันนี้รุ่น เอส วี นะครับเป็นเบาะหนังนะครับสีดำแบบนี้ นะครับ นะ นั่งสบายนะครับเบาะหนังสีดำตัดสีแดงแบบนี้นะภายในนะครับ นะภายในเขายังให้ความ หรูหรานะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูด้วยเลยนะครับ นี่ฮะ เป็นไงครับไมล์แท้นะครับ หกหมื่นห้าพัน โลนะครับไมล์ใช้งานไมล์แท้นะครับ นะพวงมาลัยมาเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ นี่เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้นะครับนะปรับเปลี่ยนช่องวิทยุได้นะครับปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆได้นะปรับไปโหมดฟังเพลงปกติ ซี ดี หรือวิทยุปรับตรงนี้เลยนะครับ นะพวงมาลัยนะครับโอ้โห ใช้งานง่ายนะครับนิ่มๆนุ่มๆเลยนะครับ นะ แอร์ต่างๆระบบแอร์ต่างๆมีมาให้ครบเลยนะครับนี่มีปุ่มกันลื่นมาให้นะครับ นะฟังก์ชันด้านข้างประตูนะครับเป็นเอ่อเปิดปิดกระจก แบบไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับออโต้ฝั่งคนขับนะครับมีปลดเปิดปิดประตูนะครับปลดล็อกประตูนะครับแล้วก็ปรับแบบไฟฟ้านะกระจกข้างนะ นะครับ โอ้คันนี้นะครับสวยงามนะครับภายในนะกว้างด้วยนะครับนี่ จอมาเป็นจอแบบทัชสกรีนนะครับ นะรุ่น เอส วี นะครับจอมาเป็นจอจอทัชสกรีนนะครับ นี่ ฟังเพลงได้นะครับเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่างๆได้นะต่อโทรศัพท์ได้นะต่อบลูทูธต่างๆได้เลยนะครับนะเกียร์เป็นเกียร์ระบบออโต้นะครับปรับเอ่อ manual แบบนี้ได้นะครับแล้วก็หน้าปัดเป็นหน้าปัดดิจิตอล นะครับ นะตรงนี้ปรับระดับแอร์ได้นะครับนี่ปรับออโต้ตรงนี้ได้นะ โอ้โห ลูกเล่นฟังก์ชันเขาเนี่ยมีมาให้เยอะนะครับภายใน นะครับ นะด้านบนเป็นยังไงนี่ครับเปิดไฟได้นะ แอร์แบ็กคันนี้มีมาให้สองคู่หน้านะครับนี่ แล้วก็มีกระจกตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ นะนี่ฝั่งคนขับก็มีนะครับกระจก นะครับแล้วก็มีอะไรอีกนะฮะ เกียร์นะครับฐานเกียร์เขามาเป็นแบบฐานเกียร์พวก เอ่อ พวกรุ่น Civic นะครับฐานเกียร์เป็นเอ่อเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ฐานเกียร์เนี่ยเป็นแบบเก่านะครับแบบตัว Civic ตัว เอฟ ดี อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีเอ่อหนังหุ้มมาตรงหัวเกียร์นะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ตรงนี้นะครับสองที่มีเสียบ power outlet ตรงนี้ให้นะครับรูเสียบนะ แล้วก็มีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆตรงนี้ให้นะครับ นะ กว้างขวางจริงนะครับ นะเบาะต่างๆเนี่ยไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยนะครับ นะแล้วก็ภายในคอนโซลรถเนี่ยเขาจะเป็น เอ่อภายในห้องโดยสารเนี่ยจะเป็นสีดำกับสีแดงเลือดหมูนะตัดสลับกันนะครับ นี่ ตรงนี้มีแอร์มาให้นะฮะ นะครับ มีแอร์มาให้นะด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ กว้างยังไง นะครับ นี่ครับ โอ้ภายในด้านหลังกว้างจริงนะครับ นะคันนี้นั่งได้เยอะแน่นอนนะไปเป็นแบบครอบครัวนะเบาะตรงนี้ก็ปรับได้นะปรับพับได้นะครับเบาะปรับพับได้ทั้งสองฝั่งนะครับนี่ นั่งได้อีกนะครับด้านในเนี่ยพับได้หมดนะครับ นะ อ๋อลองไปนั่งนะครับนี่ ตรงนี้มีแอร์มาให้เลยนะครับยังกับรถตู้เลยนะครับ นะ ฟังก์ชันเขาเนี่ยโอ้โหไป บางคนนะครับ ไปหลายคันนะครับเวลาไปเที่ยวเนี่ยไปหลายคันข้อเสียคือ เติมน้ำมันหลายคันนะครับเปลืองนะครับเปลืองน้ำมันนะครับ นะแล้วก็ไปหลายคันเนี่ยไม่ได้ไม่ได้คุยกันภายในรถนะครับ ครอบครัวนะครับ คันนี้เนี่ยตอบโจทย์นะครับไปคันเดียวได้เลย เจ็ดแปดคนนะครับไปสบายๆเลยภายในกว้างๆเลยนี่ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับนั่งสบายเลย นะครับ นะเครื่องนี้ได้เครื่อง หนึ่งจุดห้า ด้วยนะ ไอ วี เทค หนึ่งจุดห้า นะครับอัตราการเร่งเขาเนี่ยเอ่ออยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงม้านะครับ นะไปแบบสบายๆเลยนะครับเครื่องไม่มีอืดแน่นอนนะครับ นะด้านบนไม่มีรอยยันรอยเจิมใดๆนะครับสบายใจได้นะครับ มาเดี๋ยวผมมาต่อ ที่ด้านหลังนะครับอ่ะ มีอะไรกันอีกนะครับอ่ะก็ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้เปิดให้ดูด้านหลังกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาย้ำกันอีกทีนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับนั่งได้อีกนะ ผมให้ดูนี่ มีที่วางแก้วให้ด้วยนะสองฝั่ง นะครับด้านหลังตรงนี้นะเป็นเหมือนเบาะเสริมนะครับถ้าใครไม่ใช้ก็พับเก็บใส่ของได้เลยนะครับ นะ ครับสะดวกสบายมากๆเลยนะครับผ่อนแค่เดือนละ แปดพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ คนคนไหนพี่ๆท่านไหนนะครับเครดิตดีนะฟรีดาวน์ได้เลยแล้วก็รับดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะครับ นะและที่สำคัญนะครับเดี๋ยวผม แถมประกันฉุกเฉินไปให้ด้วยหนึ่งปีนะครับซื้อรถกับผมนะครับสบายใจได้เลยนะสำหรับท่านใดที่เอ่อเกิดซื้อรถไปแล้วก็ เหมือนกับว่า น้ำมันหมดหรือว่ารถเสียกลางทางบนทางด่วนโทรเรียก W Smart ให้เขาไป ช่วยได้นะครับ นะตรงนี้ความปลอดภัยนะครับหายห่วงนะ ดูดิครับ ไฟหรี่สวยมากๆเลยนะครับเวลาสตาร์ทรถ นะครับ สวยจริงๆนะครับมาเดี๋ยวผมให้มาดูตัวเครื่องกันบ้างนะครับเครื่องยนต์นะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับโทรติดต่อมาได้เลยนะครับท็อปเพชรยนต์นะศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หกนะครับ อ่ามาครับเดี๋ยวผมพามาดูห้องเครื่องเจ้าตัว Honda BR-V หนึ่งจุดห้า SV นะครับปีสิบเก้าคันนี้นะครับ เครื่องครับเป็นเครื่อง Honda i-VTEC นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับกำลังแรงม้าเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดเอ่อหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงม้านะครับ นะ นะครับอัตราการเร่งเนี่ยดีมากๆเลยนะครับคันนี้ นะครับ นะ ไปได้หลายคนนะครับเครื่องแรงๆเลยนะครับภายในห้องเครื่องเนี่ยสะอาดสะอ้านนะครับปรับสภาพมาเรียบร้อยเลยไม่มีรอยคราบน้ำมันใดๆอยู่ที่ตัวน็อตหลงเหลืออยู่เลยนะครับนะมาร์กเดิมโรงงานต่างๆอยู่ชัดๆแบบนี้เลยนะครับโครงสร้างเขาเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ นะ นี่ฮะ ไฟแท้นะครับสแตนเล่นะครับเดิมๆนะครับนี่น็อตต่างๆภายในนะครับ นะเดิมๆเลยนะครับเบ้าโช้คต่างๆนะ นี่ครับไม่ไม่มีขันไขขยับใดๆเลยนะครับตัวน็อตต่างๆนะ นี่ให้ดูชัดๆละเอียดละเอียดเลยนะครับ นะไม่มีรอยเอ่อชนมาใดๆเลยนะครับ นะสภาพเขาเนี่ยสวยงามนะครับ เครื่องยนต์ทุกอย่างทำงานปกตินะครับ ฝากระโปรงหน้าเป็นยังไงนี่ครับ ไม่มีรอยเอ่อขันไขใดๆนะครับ รูระบายความร้อนต่างๆอยู่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ ฟังเสียงนะครับด้านในจะเป็นด้านๆแบบนี้นะมันจะไม่เงาแบบสีด้านนอกนะครับนะ นะไม่ได้เปลี่ยนมาแน่นอนนะครับนี่ ป้ายสติกเกอร์มอกองอยู่นะครับ นี่นะครับ สวยงามจริงๆนะครับสปอตเมนาต่างๆยังอยู่เลยนะครับรูต่างๆเนี่ยสวยกลมเงางามนะครับ ฉนวนกันความร้อนยังยังอยู่นะครับ นะสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจคันนี้นะครับ นะบอกว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับสำหรับรถครอบครัวนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับไว้พิจารณานะครับ Honda BR-V หนึ่งจุดห้า ตัว เอส วี นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับสีขาวคันนี้สวยจริงๆนะครับบอกเลยนะครับราคาเขาเสนอขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพันหนึ่ง นะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะคันนี้ มีเล่ม โอนได้นอนโอนได้แน่นอนนะครับไม่มีชำรุดสูญหายนะครับไว้ใจได้นะครับซื้อรถกับเพชรยนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับช่อง Top SUV คัดรถเกรด A นะครับนะ รีวิวคันนี้นะครับ สวยงามจริงๆนะสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอย่าลืมติดต่อผมมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ